เอาเออพ่อจะต้องแก้แค้นให้เจ้าให้ได้ ต้องล้างด้วยเลือดคนของเขาหลัวหยุนเฟิง ท่านพ่อนำตัวหยุนโยกับจวินเย่หลี ให้ลูก ลูกจะเหยียดหยามนางต่อหน้าจวินเย่หลี ได้ เอ๊ะ โอ้ เจ้าสองคน ปั่นกลางวันกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ยังขายหน้าไม่พอเหรอ เด็กไม่รู้ภาษาอย่างเจ้า บ้าไปแล้วหรือไง รนหาที่ตายถึงที่ หืม ระหว่างทาง ผู้ที่ครอบครองสมุนไพรล้ำค่ามากมายเช่นนี้ จะต้องเป็นผู้อาวุโสที่ทรงพลังของสำนักเจียหลาน คนผู้นั้นคือคนที่อยู่เบื้องหน้าเรา นั่นคือจงหลีเมี่ย แม้ว่าจงหลีเมี่ยจะได้รับบาดเจ็บ แต่จะโจมตีเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราต้องคิดวิธีจับจงหลีห้าวมาเป็นตัวประกัน เพื่อบีบบังคับเอาสมุนไพรมาจากจงหลีเมี่ย เช่นนั้นก็ จงหลีเมี่ยเห็นแก่ที่เจ้าเป็นอาจารย์ที่มีคุณธรรม ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่พวกข้าสองคนเป็นพวกแค้นฝังใจ เลยจะถือโอกาสตอนที่ท่านได้รับบาดเจ็บสังหารท่านซะ แต่ถ้าเจ้ากลัวแล้วก็ ข้าอนุญาตให้เจ้าจัดการตัวเอง นี่คือวิธีที่จะยั่วโมโหจงหลีเมี่ย ทันทีที่เขาโดนยั่วโมโห ก็จะต้องวางจงหลีเฮ่าลงแล้วมาสู้กับพวกเรา เมื่อเป็นแบบนี้ เราคนใดคนหนึ่งก็จะมีโอกาสไปเอาตัวจงหลีเฮ่ามาได้ เยี่ยม ฮ่าฮ่าฮ่าดี สวะอย่างเจ้าสองคน คิดว่าจะจัดการข้าได้ง่ายๆงั้นเหรอ เอาเออ เจ้าคอยดูพ่อจะฉีกสวะสองคนนี้เป็นหมื่นๆชิ้น ท่านพ่อ อย่าให้ถึงกับตาย ได้ เจ้าเด็กไม่รู้ภาษา ให้ข้าได้เห็นท่าแท้ของพวกเจ้า ชิง ไวมาก ทำไมเจ้าถึงมีความสามารถยิงธนูที่มีอานุภาพร้ายแรงเช่นนี้ได้ ยังมีเรื่องให้ท่านได้ประหลาดใจมากกว่านี้อีก วิชาเงาธนูขั้นหนึ่ง ธนูลวงตา ฟิวฟิวฟิว ไม่เสียแรงที่เป็นตำราล้ำค่าโบราณ วิชาเงาธนูขั้นหนึ่ง สามารถสร้างลูกศรภาพลวงตาได้นับร้อย แม้ว่าพลังการโจมตีจะไม่สูง แต่ก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้ ทำให้หมดหนทางในการป้องกันลูกธนูตัวจริงได้ ธนูลวงตางั้นหรือ ยายเด็กนี้กลับมีทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังเช่นนี้ เคร่งเคร่งเคร่ง ดูจากการเคลื่อนไหวของจงหลี่เมี่ย จะไม่ค่อยคล่องตัว เพราะได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่สิ้นเปลืองพลังมากขนาดนั้น เพื่อป้องกันลูกธนูของเจ้า ต้องให้เขาเคลื่อนที่ออกจากจุดนั้น ถึงจะมีโอกาสชิงตัวจงหลี่ฮ่าว ยันอีกาหิมะ ในเวลาอันสั้นจะสร้างอีกาหิมะในอากาศ ฟิวฟิวฟิว วิชาเหยียบย่ำหิมะ จงหลี่เมี่ยยืนให้ดีๆ ให้ข้ายิงเจ้าให้พรุนเป็นดังต่อไปเลย ฟิวฟิวธนูลวงตา ฟิว บ้าเอ้ย ไวมาก คาดการทิศทางไม่ได้เลย ข้าเป็นถึงชนชั้นปรมาจารย์การต่อสู้กลับถูกเด็กน้อยสองคนต้อนจนมุม ฟิวฟิว เอ้ย กระบี่โลหิตเสียบตะวัน ว้าว อืม ฟิว <laughs> ไม่คิดว่าขนาดเขาได้รับบาดเจ็บยังจะมีพลังแข็งแกร่งขนาดนี้ ให้ข้าสู้เอง ฟิว ตุมตุมตุม ให้ตายเถอะสภาพข้าตอนนี้ไม่สามารถใช้กระบี่โลหิตเสียบตะวันได้อีก ทำได้เพียงป้องกัน แต่มันก็ไม่ได้มีดีไปกว่าข้านักหรอก คนที่ไม่มีพลังวิญญาณ คอยค้ำจุน จะทนได้นานสักแค่ไหน รอให้มันหมดแรงและเบากำลังลงข้าค่อยโจมตี โอกาสนี้แหละ จงหลีเมี่ย เจ้าลืมลูกเจ้าไปแล้วเหรอ แย่แล้วข้าลืมตัว จนออกห่างจากข้าเออ ท่านพ่อช่วยข้า ที่แท้พวกเจ้ามุ่งเป้าไปที่ลูกของข้า เป็นแผนการที่แยบยลมาก พวกเราเพียงอยากได้สมุนไพร ขอให้อาจารย์จงหลี่เมี่ยเมตตามอบให้แก่เราด้วย สมุนไพรคงไม่ใช่เพื่ออาจารย์ของเจ้าหรอกนะ ดูถ้าอาจารย์เจ้ารับศิษย์ได้ดีทีเดียวนี่ ตลอดชีวิตข้าไม่เคยพ่ายแพ้ให้แก่ผู้ใดมาก่อน วันนี้กลับต้องแพ้ให้กับอาจารย์ของพวกเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นยังเสียท่าให้กับเจ้าสองคน พวกเราไม่เอาสมุนไพรเจ้าไปเฉยๆแน่ อย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าจะชี้แนะวิชาของเจ้าให้ เจ้าจะชี้แนะวิชากระบี่ของข้าให้ข้างั้นเหรอ <laughs> แม้ว่าข้าจะแพ้ให้กับพวกเจ้า แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องให้ผู้น้อยอย่างเจ้าจะมาสอนข้า เจ้าได้รับความทุกข์ทรมานเจ็บปวดหัวใจทุกวันสินะ เจ้ารู้ได้ยังไง ครั้งแรกที่ข้าเห็นเจ้าใช้วิชากระบี่ ข้าพบว่าวิชากระบี่ของเจ้าในช่วงแรกยังไม่สมบูรณ์พอ เวลาผ่านไปทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่ดี และไม่สามารถส่งสู่หัวใจได้อย่างราบรื่น นานเข้า เจ้าก็รู้สึกจุกที่หน้าอก ทรมานจนยากจะทนได้ ก่อนที่จะมาที่นี่ ข้าได้แก้ไขวิชากระบี่ของเจ้าให้นิดหน่อย คิดซะว่าเป็นค่าสมุนไพรที่เราได้จากเจ้า เป็นไปได้ยังไง กระบวนท่าที่แก้ไขมีรายละเอียดมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่แม้แต่ข้ายังทำไม่ได้ เจ้าเด็กนี่ครับ เออ ไม่น่าเชื่อ โชคดีที่อาจารย์ไม่เป็นอะไร ข้าตกใจแทบแย่ ศิษย์น้องหญิง เจ้าเป็นอะไรไป อาจารย์ไม่ใช่ว่าไม่เป็นอะไรแล้วหรอกหรือ ทำไมเจ้ายังมีท่าทีเป็นกังวล อาจารย์ไม่เป็นอะไรแล้ว เพียงแต่ว่าเส้นลมปราณขาดสะบั้นต่อไปก็จะไม่สามารถใช้กระบี่ได้อีก ฮะ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อาจารย์จะ ทุกคนใจเย็นๆก่อน จากนี้อีกห้าวันข้าจะใช้วิธีฝังเข็ม เพื่อหล่อเลี้ยงเส้นลมปราณของอาจารย์ ต้องการสถานที่สงบไม่ถูกรบกวนจากภายนอก ดังนั้นพวกเจ้าออกไปก่อน ที่นี่มีจวินเย่หลีอยู่ช่วยข้าก็พอแล้ว หลังจากนั้นห้าวัน แท่นประลองชี้เป็นชี้ตาย ตึง ยินดีต้อนรับสู่แท่นประลองชี้เป็นชี้ตาย ระหว่างหยินโยกับหลินชิงวี จึง หยินโย มัวแต่ใช้พลังวิญญาณรักษาข้า ไม่มีเวลาพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวขึ้นประลองเลย หลินชิงวีมีพลังกำลังที่แข็งแกร่ง เป็นถึงปรมาจารย์ขั้นสาม หยินโยจะตกอยู่ในอันตรายไหม ทำยังไงดี ดูๆไปแล้วศิษย์น้องอ่อนเพลียมาก จะไม่เป็นอะไรจริงๆหรือ หยินโยไม่มีทางแพ้เด็ดขาด เจ้าคงไม่ได้ร้องรำทำเพลงกับสามีของเจ้า คงไม่ได้หลับได้นอนหรอกนะ ทำไมสภาพเจ้าวันนี้เหมือนจะถูกลมพัดไปได้ทุกเมื่อ สภาพนี้ยังจะกล้าขึ้นประลองกับข้า ครั้งก่อนเรื่องกระบี่กระดูกมังกรน้ำ เจ้าหลอกข้าสินะ ทำให้ข้าเกือบถูกอาจารย์จงหลีเมี่ยลงโทษ วันนี้ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ เพื่อคิดบัญชี ศิษย์พี่หลิน ฉิงวี่ยังชอบพูดโอ้อวดเช่นเคย หรือว่าท่านกินกระเทียมมากเกินไปจนทำให้มีกลิ่นปากแรงขนาดนี้ หยินโย วันนี้ข้าจะให้เจ้ารู้ว่า การมายั่วโมโหข้าจะมีจุดจบยังไง ยี่ ชิง วิชาเหยียบย่ำหิมะ ตึกตึกตึก อะไรกัน นางหลบ ปราณกระบี่ของข้าได้ นี่มันเคล็ดวิชาอะไรกัน ทำไมถึงได้ไวขนาดนี้ ฟิว ฟิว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  อานุภาพที่มาจากลูกธนูนี้ เกรงว่ามีเพียงนักศิลปะการต่อสู้ระดับหกเท่านั้น ถึงจะทำได้ นางกลับสามารถเลื่อนชนชั้นได้เพียงเวลาสั้นๆ ในชนชั้นนักศิลปะการต่อสู้ระดับหก คงจะไม่มีใครเทียบนางได้ เปลวเพลิงสังหาร แต่เสียใจด้วยข้าคือปรมาจารย์ระดับสาม คือ ถ้าไม้ตายนี้โหดเหี้ยมเกินไป หากปะทะเข้ากับร่างของหยินโย เกรงว่านางจะได้ ละเอียดเป็นผุยผง ชนชั้นต่ำ กว่าปรมาจารย์ไม่มีใครหลบเปลวเพลิงสังหารของข้าได้ ทำได้เพียงน้อมรับแต่โดยดี คนไร้ค่าอย่างเจ้าจะรับมือกับมันยังไง ดึงดึง ชุบ ชู ฟิว ตูม เกิดอะไรขึ้นหยินโยไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีพลังระดับชนชั้น ปรมาจารย์แต่กลับรับมือได้ ลูกไฟนั้นมันอะไรกัน โอ้สวรรค์ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยินโยจะรับได้ จะเจ้าเจ้ารับมันได้ยังไง เอ๊ะหรือว่าเศษเหล่านี้จะเป็นชิ้นส่วนยันวิญญาณ ยันวิญญาณเป็นของหายากที่ประมาณค่าไม่ได้ เหตุใดจึงได้มีเศษยันวิญญาณตกเต็มพื้นไปหมด อย่าบอกนะว่า ลูกไฟเมื่อกี้เกิดจากยันบรรลัยกันจำนวนมาก ยันบรรลัยกันมากมายขนาดนี้ ต้องใช้หินวิญญาณจำนวนมากเท่าไหร่กัน ทำไมเจ้าถึงได้ร่ำรวยนัก เป็นยันวิญญาณที่สามีข้าให้มา ทำไมข้าจะใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ แค่ยันไม่กี่ร้อยใบ เขาให้ข้ามากกว่านี้อีก จนข้าแทบจะใช้ไม่หมดอะ ละหลายร้อยใบงั้นเหรอ ปัจจุบันนักเขียนยันนั้นมีน้อยเต็มที ถึงจะมีแต่การเขียนยันที่มีอานุภาพร้ายแรงนั้น ต้องใช้พลังวิญญาณสูง แต่เพื่อแลกกับยันเป็นร้อยๆใบก็ถือว่าคุ้มค่า อินโย เจ้าฟุ่มเฟือยเกินไปแล้ว ไม่รู้ว่านางหาสามีจากไหนถึงได้ร่ำรวยถึงเพียงนี้ ยันมันไลกันหลายร้อยใบ ที่แม้แต่ชนชั้นปรมาจารย์ยังไม่สามารถครอบครองได้ ข้าไม่เชื่อว่าสามีคนธรรมดาของนางจะยังมีอีก เจ้าไม่ต้องโอ้อวดให้มันมากนะ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะยังมีอีก ถ้าเจ้ามีความสามารถมากพอ ก็ใช้มันรับการโจมตีจากข้าต่อ เชิญได้ เข้ามา ในเมื่อยืนกรานที่จะให้ข้าโจมตีเจ้าด้วยยันวิญญาณ งั้นข้าก็จะไม่ขัดความต้องการของเจ้านะ เป็นครั้งแรกที่มีคนขอร้องเช่นนี้ ข้าก็ลำบากใจไม่น้อยเลย ยันสายฟ้า เปรี้ยง ยันวายุ ชิงชิง ยันดาบคลั่ง ตึง โอ้สวรรค์ ตลอดชีวิตนักพรตอย่างข้า ไม่เคยเห็นยันวิญญาณมากมายขนาดนี้ ยันเด็กนี่กลับมีจนนับไม่ถ้วน แต่ก็ใช้มันอย่างกับของไม่มีค่าอะไรเลย ยันวิญญาณของศิษย์พี่มีเยอะเกินไปแล้ว ข้าก็อยากได้มั่งอะ พวกข้าก็อยากได้ น่าสนุกกว่าจุดประทัด ในวันปีใหม่ซะอีก เมื่อพวกเจ้าอยากได้ กลับไปข้าจะเขียนให้พวกเจ้าทุกคน เย้ ปัดซบ เจ้าคิดว่ามีสามีหนุนหลังงั้นหรือ นางแพทย์สยา เห็นเห็นอยู่ว่ามีพลังสู้ข้าไม่ได้ นึกไม่ถึงว่าจะเออ หลินชิงวี่ เจ้าไม่ใช่ถูกใจสามีข้าหรอกเหรอ ข้าจะบอกเจ้าให้นะ คนที่จับจ้องสามีของข้า มันต้องตาย ไม่ เจ้าจะฆ่าข้าไม่ได้ ไม่ได้ พี่สาวของข้าเป็นศิษย์เอกของสำนักฝ่ายใน ถ้าเจ้าฆ่าข้า นางจะต้องไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ปังฟู ฟิวฟิวฟิว ตูม